ครับพี่กระจัง
ครับผมสวัสดีครับแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บนึง
อ่าได้ครับพี่ ส่วนของพี่ๆนักลงทุนที่สนใจกับ Volume Analysis Style กระจังวันอาทิตย์นี้แล้วนะวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับทั้งวันเลยกับพี่กัจจังนะครับก็ถ้าพี่ๆสนใจตอนนี้ยังทันอยู่นะ
ทำไมมันไม่ติด เออไม่ติดว่ะงง
ศูนย์ แปด หก สี่เก้าศูนย์
มันก็ connect ด้วยนะ
สอง แปด สอง สาม หรือจะแอดไลน์มาที่ แอท บี แอล แอล เอ็ม ไอ ก็ถ้าพี่ๆสมัครมาเสร็จแล้วนี่หนังสือแกะรอยขาใหญ่ด้วย Volume Analysis คนเขียนก็คนเดียวกับเจ้าของคอร์สเนี่ยแหละครับพี่กัจจังเนี่ยแหละก็เอาไปอ่านก่อนเลยตอนนี้ยังทันอยู่ไหมถ้าวันนี้อุ้ยวันนี้จะส่งทันไหมนะไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวส่งตามไปให้ ส่วนพวกเอ่อ เนื้อหาในการเรียนอันนี้เราก็ส่งเดี๋ยวเราเป็นออนไลน์อยู่แล้วเราก็ส่งไปให้พี่ทางอีเมลนะครับก็เรียนผ่าน Facebook กลุ่มปิด พอเรียนจบปุ๊บก็มีกลุ่มไลน์อ่าแต่กลุ่มไลน์นี่บอกไว้ก่อนนะไม่ใช่มาจะบอกใบ้หุ้นอะไรเป็นการส่งการบ้านให้พี่ไปต่อยอดว่าไอ้จากที่เนื้อหาที่พี่กระจังสอนเนี่ยมันตรงกับเนื้อหาไหมและตรงไหนที่จะทำกำไรตรงไหนที่จะต้องระวังนะก็วันเสาร์เฮ้ยวันขออภัยครับวันอาทิตย์นี้นะครับสิบเจ็ดตุลาคม สนใจก็ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สาม ได้ยังทันอยู่นะครับมาพี่กระจังน่าจะพร้อมแล้วสวัสดีครับพี่กระจังอีกรอบนึง
สวัสดีครับบอยแล้วก็นักทุนครับผม
พร้อมแล้วใช่ไหมพี่
พร้อมแล้วครับผมก็
เออ
ไปหาแบบพวก หาอะไรอ่ะ ตัวอย่างตัวอย่างพวก
อ่า
pattern การกลับตัว
เอ้ยอันนี้ชอบ พอกลับตัวทีไรเนี่ยมันจะได้แบบว่าเราอยู่รอบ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 ต้นๆน่ะ
อ่านั่นแหละ ใช่ใช่ใช่ ครับผมอย่างเช่น
อืม
อ่ะเอาเอาอย่างง่ายๆอย่างเงี้ยคืออาทิตย์แล้วเนี่ยผมมาแนะนำโรงกลั่นน่าจะเป็น แรกๆเลยเนาะ
อ่าใช่ครับ
ไม่ค่อยมีคนพูดถึงอ่า ซึ่งผมบอกว่าเนี่ยโรงกลั่นมันคือ มันคือ timing ของมันอ่าเหตุผลก็คือเรื่องของค่าการกลั่นนะฮะอ่ะโอเคทีนี้ถ้าไม่พูดถึงเรื่องของ
ครับ
fundamental นะฮะถ้าคุณเข้าใจในเรื่องของตัวพื้นอ่ะตัว
อืม
volume นะ ตั้งแต่อ่ะเดี๋ยวลืมไปลืมแชร์ลืมแชร์โทษที
<laughs> มา อันนี้อะไรอ่ะพี่
อันนี้ทำ paper ครับ
<laughs> โอเค โอ้โห
อ่ะอันนี้เป็น เอส พี อาร์ ซี เนาะซึ่งก็ก็ไม่ได้นี่อะไรเพราะว่าเป็นหุ้นที่ผมแนะนำตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้วก็
ครับ
วันนี้ก็ยังมาแนะนำตั้งตั้งแต่ช่วงเช้าอยู่แล้วนะฮะก็
ครับ
ก็ผมว่าคนที่ซื้อตามมาก็ก็ happy กันนะไม่ไม่น่าจะมีใครไม่ happy นะเพราะว่า สัปดาห์ที่แล้วยังไม่ทะลุสิบเอ็ดเลยนะฮะก็ตรงนี้ก็น่าจะมีกำไรกันทุกคนนะครับทีนี้อ่ารูปแบบของการกลับตัวนะฮะ
อืม
ผมก็ไปทำการบ้านมานะหยุดหยุด
อ่า
นะไม่ไม่ใช่ว่าผมสบายสบายแบบเออเป็นคนเขียนหนังสืออะไรเงี้ยผมก็ต้องพยายามเหมือนแบบทำยังไงให้ให้เราเราสอนแล้วคนรู้เรื่องเยอะที่สุดอ่าต้องบอกแบบนี้อ่า
<laughs> อืม ครับ
นะฮะลองดูตรงไอ้ตรงสี่เหลี่ยมที่ผมที่ผมเอ่อวงไว้ให้นะฮะ
ครับ
ซึ่งอ่าเราก็นักทุนลองลองเปิดหน้าหกสิบห้านะฮะหกสิบห้า
หกสิบห้าครับอ่า
อืมครับผมลองดูหน้าหกสิบห้านะครับด้านล่างนะครับแล้วลองดูว่ามันเหมือนขนาดไหนก็แล้วกัน
อืมเฮ้ยพี่
<laughs> ดูว่ามันเหมือนขนาดไหนก็ไหลกัน
เออเว้ย เออแฮะ
เออเนาะ
ใช่ครับเหมือนจริงเหมือนจริง
อันอันอันที่ไอไอที่อ่าเดี๋ยวไอที่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเอาเอา indicator ออกก่อนก็จริงๆคนที่ไม่มีหนังสือก็ไม่ได้ว่าอะไรกันเนาะแต่ว่าจริงๆอ่ะคือผมก็บอกว่าเออสิ่งที่ผมถ่ายทอดให้ผมมีความตั้งใจมากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาของหนังสือหรือว่าตัวอย่างที่ที่จะเอามาถ่ายทอดให้นะฮะคือตั้งใจมากๆเพื่อเพื่อให้นักลงทุนได้เห็นว่าเฮ้ยอ๋อสิ่งที่ผมใช้อยู่นะปัจจุบันไอ้ตัวหุ้นที่เอามาแนะนำปัจจุบันกับในหนังสือที่ผมเขียนมาปีนึงแล้ว
ครับ อืม
ปีนึงแล้วแล้วลองดูว่าตัวอย่างมันเหมือนกันไหมล่ะใครมีหนังสือลองเปิดดูเนาะหกสิบห้านะฮะด้านล่างลองดูครับว่า
เหมือน เหมือน
เมื่อเออ บอยยังบอกเหมือนเลย
นี่ถ้าพูดหัวข้อไปนี่เก็ตกันเลยนะเนี่ย
อ่าเนาะก็ขออนุญาตแล้วกันว่าว่าไม่พูดนะว่ามันคือ pattern อะไรก็แล้วกันนะครับเพราะว่า
อืม ครับ
ก็คงสงวนสิทธิ์ให้กับคนที่เขาที่เขาเขาเขาอ่าเอาต้องขออนุญาตจริงๆนะครับก็ต้องสงวนสิทธิ์ไว้นะแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ถ้าคุณทราบ
อืม ต้องขออนุญาตนะครับพี่พี่ ครับ
pattern ตัวนี้เป็นไงฮะ
โอ้โห
เออมันก็เจอเออมันก็เจออีกแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ถูกไหมเออมันก็เจออีกแล้วถูกไหมฮะหรือแม้กระทั่งตัวดิโต้นะไม่รู้บอยจำได้ไหมเป็นหุ้นแปลกๆที่เคยเอามาแนะนำไว้ดิโต้เคยได้
หุ้นอะไรนะ ดิโต้
ดิโต้
หุ้นอืมหุ้นอะไรเอ่ย
เออหุ้นแปลกๆเนี่ยมันมันจะ
เออ
มาจากใครไม่ค่อยได้หรอกเอาตรงๆ
อันนี้จริงๆอันนี้จริงๆพูดพูดเลยว่าตั้งแต่เข้ารายการมาก็จะมีแค่พี่พี่พี่เนี่ยแหละมาที่อะไรนะพี่
เออหุ้นอะไรทำไมอะไรไปขุดมาจากไหนอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ
อ่าอ่าโอเคอ่าอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ดิโต้ก็ทรงนี้เหรอ
ดิโต้ลองดูสี่เจ็ดสี่แปดแล้วกันฮะสี่สี่เจ็ดจะเหมือนอ่าสี่เจ็ดแล้วกันสี่เจ็ดสี่แปดได้หมดอ่าลองดู
เออ สี่เจ็ด เออใช่
เออโอ้ใช่เออ
โหนี่เห็นเลยนี่เห็นเลย
โอ้โหเนาะโอ้โห
ครับ
ยังกับ อย่างกับเนาะเออ
นี่หมายความว่าทรงทรง pattern ของหุ้นในแต่ละตัวเนี่ยมันก็อยู่ในนี้หมดแล้วเลยสิ
คือจริงๆจะจะบอกว่าอยู่หมดไม่มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่า
อ่า
ทุกเขาเรียกอะไรแต่ละตัวมันมีนิสัยไม่เหมือนกันแต่ผมคิดว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะเห็น pattern volume ในเล่มนี้นี่แหละ ไม่ค่อยหนีจากเล่มนี้อ่านอกเหนือจากว่าเออถ้ามันแปลกๆจริงก็ก็
อืม
ก็ไม่ว่ากันเพราะมัน
ครับ
มันก็ต้องมีอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตลาดหุ้นมันทุกคนเข้ามาเทรดได้เหมือนกันหมดนะฮะมันก็จะมีอะไรแปลกๆเข้ามานะแต่ว่าคุณไม่ต้องไปเอาอะไรที่มันแปลกครับคุณเอาอะไรที่มันเคยคืออย่างนี้นะฮะตัวกราฟกราฟ
ครับ
กราฟหุ้นมันคืออะไรมันคือการเอาข้อมูลย้อนหลังในอดีตเอามาวิเคราะห์เพื่อ
อืม อืม ครับ
อาจจะคาดการณ์หรือการวางแผนในอนาคตในการเทรดถูกไหมฮะ
ครับ
อ่ะสิ่งที่ผมถ่ายทอดในเล่มนี้คือผมเอาในอดีตมาให้คุณดู
อืม
อ่ะเพื่อให้คุณเอาไปเอาตัว pattern volume กราฟอะไรพวกเนี้ยเอาไปดูว่าไอ้ตัวหุ้นที่คุณสนใจที่คุณอยากจะลงทุน
ครับ
มัน มันมันมาตาม pattern ในในในเล่มนี้หรือเปล่าอ่านะฮะ ก็ จริงๆก็บอกมันมีหลาย step เนาะไอ้ไอ้ที่ที่ให้เปิดหน้าดูเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเหมือนไฮไลท์อ่ะแบบโหเปิดมา
อืม <chuckles>
โอ้โห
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 โอ้โห <laughs> เออยังมีอีกหลายโอ้โหครับผมผมจดไว้นะมีอีกหลายโอ้โหนะฮะมีมีนะ
ครับ
list เอาไว้เรียบร้อยละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันวันวันอาทิตย์เราเราเราคุยกันนะฮะมีอีกหลายโอ้โหครับ
ได้ครับพี่ ได้
<laughs>
ไอ้ปัญหารูปแบบเนี่ยมันก็แบบหนึ่งนะพี่แต่ปัญหาคลาสสิกเลยแล้วเราจะไปหาหุ้นที่มันเข้า pattern แบบพวกนี้ยังไงเนี่ยสิ
โอเค ได้ครับอันนั้นอันนั้นใจเย็นๆเนาะเอาเป็นว่าค่อยๆไปค่อยๆเดินไปทีละ step เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยผม
อืม
ผมสอนมาประมาณสี่คอร์สมั้งก็ประมาณเนี่ยคอร์สละประมาณ
ครับ
น่าจะร้อยเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะร้อยกว่าร้อยกว่าคนเนี่ยเออ
ใช่ครับ
คอร์สเลยก็ค่อยๆขยับกันขึ้นไปคือ อันแรกมาเนี่ยอาจจะแบบมือใหม่ด้วยมือเก๋าด้วยอะไรก็แล้วแต่นะฮะก็คือคุณต้องค่อยๆขยับ
อืม
step ไม่ใช่อยู่ดีๆ ทุกอย่างโป๊ะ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 โอ้ผมว่าคุณก็มึนอ่ะตรงๆอ่าธาตุไฟแตกแน่นอนมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับมันก็ต้องค่อยๆไปทีละ
<chuckles> <chuckles> ธาตุไฟแตก <laughs>
step นะฮะ
ครับ
step แรกคุณต้องรู้เรียนรู้เรื่องของการ pattern พวกนี้ไปก่อนเพื่อ
อืม
หาตัว repeat ก็คือเหมือนกับว่ามันทำ pattern เดิมกลับมาซ้ำ โอเคไหมอ่าซึ่งการดูกราฟก็คือ
ครับ อืม
คุณดูอันนั้นแหละอย่างง่ายๆนะคุณนับ wave หนึ่งสองสามอ่ะทำไมคุณเชื่อว่าสามขึ้นก็คุณเคยเห็นอยู่แล้วว่าหนึ่งแล้วสองแล้วมันจะขึ้นสามเข้าใจไหม
อ่าถูก
อ่ะประมาณอย่างนี้อารมณ์ประมาณนั้นนะเออประมาณนั้นนะก็คือ
อื ม
เล่มนี้ก็คือมันจะมี pattern แบบนั้นเข้าแล้วก็คุณก็ เข้าใจจำใน pattern พวกนี้นะฮะแล้วก็ไปหารูปแบบของมันใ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 นรอบปัจจุบัน
ครับ
เอออารมณ์ประมาณนั้นส่วนส่วนจะหาหุ้นต่อไหน
ได้
พอดีผมคิดคอร์สไว้ไม่ใช่ไม่ใช่คิดคอร์สโทษทีคิดแล้วว่าเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวครั้งหน้า
อืม
จะมีหมัดเด็ดให้
เฮ้ย
หมัดเด็ดให้
โอ
อันนี้จะเป็นแบ้บใหม่หมดใหม่หมดเลยหมัดเด็ดจริงๆนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอเข็นคอร์สนี้ให้เสร็จก่อน
ครับ <laughs> โอ้คอร์สนี้ต้องก็ต้องจัดหนักจัดเต็มนะวันเดียวเนี่ยเอาเอาให้อยู่เลยนะครับ
แน่นอนฮะ ต้องก็จริงๆผมว่าตั้งผมสอนมาก็หลายคอร์สเนาะก็ทุกคอร์สผมก็ค่อนข้างใส่ใจแล้วก็ค่อนข้างที่จะ เต็มที่เนาะเพราะว่าจุดประสงค์
โอ้สุด
จุดประสงค์ผมผมอยากให้นักลงทุนได้มีความรู้
ครับ
อ่านะทุกท่านเสียเงินเข้ามานะค่าอบรมเข้ามาก็เข้าใจว่าทุกท่านอยากได้ความรู้กันผมก็เต็มที่กับทุกๆคอร์ส
อืม ครับ ครับ ได้ครับพี่ ถ้าพี่ๆนักลงทุนได้ยินอย่างนี้แล้ว ไม่อยากให้พลาดจริงนะ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สาม โทรมา โทรมา ทันอยู่ครับ ยังทันอยู่วันนี้วันพฤหัสวันศุกร์อ่ะยังทันอยู่ เดี๋ยวเราพอพี่ๆสมัครเสร็จ เดี๋ยวเราแอดไลน์เข้ากลุ่ม Facebook กลุ่มปิดที่พี่กัจจังจะสอนวันอาทิตย์นี้ ยังทันอยู่ยังทันอยู่ส่งเอกสารอะไรแล้วเดี๋ยวหนังสือตามไปให้ ทันทันทันมา
อยาก อยากรู้มันเป๊ะยังไง
อ่า
นะต้องต้องต้องมาดูเออเนาะ เดี๋ยวจะอู้แบบบอยหรือเปล่าเดี๋ยวลองดู
<laughs> อู้ จริงจริงจริงครั้งแรกที่เรียนครั้งแรกต้องบอกเลยครั้งแรกก่อนที่เรียนกับพี่อาจารย์ก็ไม่รู้ก็นั่งฟังไปด้วยทำสวิตช์ภาพตัดภาพนะไปมาเออเนาะเออเนาะแล้วมันก็ค่อยจำค่อยๆจำในวิธีที่พี่กระจังสอนเออ
ครับ
แล้วมัน อืมน้องบอกเลยอ้าวมันมันมันจ้าบมาก
เสีย
<laughs>
เสียหุ้นเป็นหมื่นเป็นแสนเสียมาแล้ว
อ่า
อ่ะอันนี้
ครับ
อันนี้ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่าคอสเท่าเท่าไหร่ผมยังไม่รู้เลยเออจีเท่าไหร่นั่นแหละเออมันผมว่ามันย่อยยิบมากนะกับกับ
อ่า อืม
กับผลขาดทุนถ้าคุณไม่รู้
อืม
ความรู้ไม่มีความรู้แล้วอยู่ดีๆไปลงทุนนะเนาะ
ลงทุนความรู้ยังไงอีกเดี๋ยวก็กำไรครับอืม
อืม
ได้ครับอ่ะมาคุยกันเนาะมามาเรื่องของตลาดมาหน่อยพี่วันนี้เป็นยังไงครับ
อ่ะครับผม ก็จริงๆเนี่ยรูปแบบของตัวเซตเนี่ยเหมือนเปรียบกับช่วงเช้าที่พูดไว้เลย ไม่รู้จะพูดอะไรเพิ่มเติมมากนักเพราะว่า
<laughs>
เอาจริงๆอันจริงๆเพราะว่าถ้าใครได้ดูช่วงเช้าช่วงหุ้นทิ่มตาสอดต่อมาอะไรนะช่วง
จับจังหวะ
อะไรนะหุ้นอ่าจับจังหวะเนี่ยก็คือผมพูดไว้ค่อนข้างชัดเจนนะฮะว่ารอบนี้เนี่ยเป็นขาขึ้นก็คือเป็นรูปแบบของการกลับตัว W แบบนี้นะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ย
ครับ
ตัวเซตเนี่ยมันขึ้นมาอยู่ในโซนที่ เป็นแนวที่ทุกคนติดกันมาก่อนนะครับก็คือไอแนวเส้นสีฟ้าที่ผมตีมาลองสังเกตดูว่ามันมีหลายติดนะมันมีหลายติดเห็นไหม
อืม ครับ อ่า ยอดนะนั่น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 ทิมมันนะอ่า
อ่ะก็คือ อ่ะประมาณสักหนึ่งหกเก้าหนึ่งหกห้าศูนย์อันนี้ยอดแรกแล้วก็ไปที่หนึ่งหกหกศูนย์อีกยอดนึง
ครับ
มีสองยอดเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนการที่ดัชนีดีดตัวขึ้นมาในโซนที่คนติดกันมาก่อนหน้านี้เยอะๆมันยังไม่ผ่านหรอก
อืม อืม
ถูกไหมอย่างอย่างเช่นอย่างเช่นอ่ะอ่ะผมติดอยู่หนึ่งห้าหกศูนย์เออขึ้นมาเอ้ยหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหกห้าศูนย์แล้วเออเอออารมณ์ประมาณนั้นอ่ะทุกคนอารมณ์ประมาณอย่างนั้นน่ะ
ไปก่อนเว้ย ไปก่อนแล้วเว้ย โอ้โหรอบที่แล้วมันเล่นลงไปสักหนึ่งห้าเก้าศูนย์เอ้า
เอาไปใครอยาก อ่าถูกใครอยากดอย
มารอบนี้หลุดแล้วเว้ย
ใครอยากดอยแทนเราเอาเอาไปเลยเอาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณอย่างนั้นอ่ะเออถูกไหมเข้าใจความหมายไหมไปไม่ไปไม่รู้แต่ ฉันหนีก่อนฉันหนีดอยลงมาก่อนละ
กูรอดแล้วเว้ยกูรอดแล้วเว้ย
เออ คนอื่นจะมาติดแทนไม่รู้แล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณอารมณ์ประมาณนั้นน่ะเออนะ เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยผมว่าก็โซนเนี้ยคงคงติดอีกสักพักนึงคงคงแบบสวิงไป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 มามานะครับแม้ว่า
ครับ
โอเคแหละเรื่องเปิดเมืองเรื่องบาทแข็งมันดูทุกอย่างมันจะ เข้าทางนะแต่เมื่อเช้านี้ก็ค่อนข้างฟันธงว่าคงไม่ไปหรอกก็คงติดไอ้สองโซนนี้แหละนะครับ
อืม ครับพี่
แล้วก็แนะนำว่าเออขึ้นไปก็ดูจังหวะขายแบ่งขายบ้างนะฮะแล้วก็
อืม
ย่อมาเล่นรอบไปนะฮะส่วนจังหวะถ้าย่อมาผมก็มองว่าถ้ามันไม่ได้หลุดโซนล่างนะตัวเส้นสิบวันเนี่ย
ครับ
หนึ่งหกสามศูนย์ตรงเนี้ยเออก็ก็ไม่น่ามีอะไรนะ
ตอนนี้เท่าไหร่ หนึ่งหกสามศูนย์
ก็คงไม่น่ามีอะไร
ไม่หลุดหนึ่งหกสามศูนย์ไม่มีอะไร
ครับผม
แล้วถ้าหลุดล่ะ
ก็จังหวะของตัวตัวดัชนีน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือเป็นลักษณะแบบซิกแซก คือขึ้นย่อขึ้นย่อขึ้นย่อแล้วฮะเพื่อเพื่อไปทดสอบหนึ่งหกหกศูนย์อย่างนี้มากกว่า
อืม ครับพี่เอาแล้วถ้าหลุดอ่ะ
ถ้าหลุดถ้าหลุดก็ทรงไม่ค่อยสวยอ่าต้องบอกแบบนี้นะครับถ้าถ้าหลุดหนึ่งหกสามศูนย์ตรงนี้นะฮะไอ้ตรงตรงตรงโซนนี้
อืม อืม ครับ
ก็อาจจะลงมาที่สัก หนึ่งพันหกร้อย หรือหนึ่งหกหนึ่งศูนย์เป็นไปได้
ครับพี่
นะฮะอ่าครับผมแต่เบื้องต้นคิดว่าไม่น่านะไม่น่าหลุดถ้าถ้า
ครับ
ถ้าสถานการณ์ต่างๆยังเป็นแบบนี้คิดว่าไม่น่าหลุดนะครับ
ครับพี่ได้ครับอ่าแล้วถ้าระหว่างที่เขาไม่หลุดหนึ่งหกสามศูนย์เขาก็จะวนเวียนกรอบประมาณหนึ่งหกสามศูนย์ข้างบนประมาณเท่าไหร่พี่
ก็ข้างบนก็ไฮเดิมฮะหนึ่งหกหกศูนย์ หนึ่งหกห้า
หนึ่งหก
ศูนย์
หนึ่งหกห้าศูนย์โอเค แล้วกลยุทธ์จะให้ทำยังไงดีอ่ะ
ก็ช่วงนี้ก็เล่น เอ่อเอางี้หนึ่งใครอยาก run trend หนึ่งหกสามศูนย์ถ้าไม่หลุดคุณ run trend
อืม
อ่ะแต่ถ้าคุณอยากเฮ้ย run เดี๋ยวกลัวร่วง
<laughs> ใช่
ถูกไหมใจนึงก็อยากรันใจนึงก็กลัวเดี๋ยวเดี๋ยวลงดอยไม่ทันเว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะก็ ก็หนึ่งหกห้าศูนย์ หนึ่งหกหกศูนย์แบ่งขายสักครึ่งนึง
อืม
อ่าแบ่งไปสักครึ่งนึงแล้วถือครึ่งเดียวพอนะฮะ
แบ่งขาอ่ะได้ครับพี่เค มา เมื่อเช้า เมื่อเช้ามีหุ้นแนะนำเอ่อ
เอส พี อาร์ ซี
เอส พี อาร์ ซี
เป็นตัวเดิมจากอาทิตย์ก่อน นะครับก็ยังชอบในเรื่องของโมเมนตัมค่าการกลั่นเนอะ
ครับ โอ้โห
ที่แบบ เออก็ค่อยๆมา
ครับ
นะครับก็ก็ก็ยังโอเคอยู่นะณปัจจุบันเนี่ยค่าการกลั่นอยู่ประมาณ ห้าจุดห้า เหรียญ ก็ก็ถือว่าดีกว่าไตรมาสสองไตรมาสสามนะเพราะตอนนี้คือไตรมาสสี่แล้วนะต้องบอกนะคุณอย่างนี้นะ
ครับพี่
อ่านะครับมันก็ยังดีกว่าไตรมาสสองไตรมาสสามที่ผ่านมาเพราะนั้นก็ผลการดำเนินงานก็ไม่น่าแย่กว่าเดิมนะฮะแล้วก็ตอนนี้ราคาน้ำมันแบบนี้
อืม
คิว สี่ จะมีเรื่องของตัว stock gain เข้ามาด้วยนะครับ
ครับ
ครับผมก็ยังเป็นตัว
ตรงไหนต้องระวังไหมพี่
ก็ถ้าหลุดสิบ สิบจุดห้าตรงเนี้ยฮะเส้นสิบวันก็ก็ระมัดระวังนิดนึง
หลุดสิบจุดห้า อู้อย่างนี้ถ้า
แต่จริงๆตัวเนี้ย คุณได้หมดนะ เอส พีอาร์ซี
อืม
ไทยออยล์ แล้วก็ ไอ อาร์ พี ซี ได้หมดนะไม่ไม่ไม่ได้บอกว่า ตัวไหนอะไรยังไงแต่แต่ถ้าถามถามผมว่าชอบตัวไหนผมชอบตัวนี้มากที่สุดเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ทำดีเซลเอ้ยโทษทีครับทำเบนซินเยอะ
นั่น ครับ ครับ
อ่าซึ่งตัวเบนซินเนี่ยมันตัว spread มันจะค่อนข้างดี
ครับพี่
อ่านะครับ
พี่พี่แนะนำตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วอะมันก็กำไรกันแล้วอ่ะตรงไหนอ่ะที่ต้องล็อกกำไรอ่ะ
อ๋อโอเค อ่า ถ้าล็อกกำไรเหรอครับสัปดาห์ที่แล้วก็ประมาณ สิบจุดห้า เนอะ
ครับ
อืมผมว่าถ้าหลุด สิบจุดแปด อ่ะล็อกกำไรก็แล้วกัน จะบอกสิบจุดห้า
อืม
ลงมาเท่าทุน
<laughs> เท่าทุนโอ้เล่นทำไมเนี่ย
จะไม่รู้จะเล่นทำไม เออเล่นทำไม อะไรเงี้ย
สิบจุดแปดอ่ะล็อก โอเคครับพี่ มีอะไรอีกอ๋อ ซี พี โอ ด้วยไหม ซี พี โอ ที่บอกสะสม
อ่าใช่ซี พี โอ ไม่มีอะไรนะ ซี พี โอ ซี พี โอ คือเน้นเป็นสะสมแต่ว่าสะสมแบบ ต้องให้ timing นิดนึง
ยังไงครับพี่
นะครับเพราะว่า Q คิว สาม ยังไม่ดีเพราะว่า คิว สาม มีเรื่องของการล็อกดาวน์แล้วก็เคอร์ฟิวด้วยถูกไหมปกติเซเว่นเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงโดนเคอร์ฟิวมันก็ลดจำนวนการการทำงานของเขาลงไปอยู่แล้ว
อืม ถูก ครับ
นะฮะแล้วยังมีเรื่องล็อกดาวน์อีก นะฮะมันก็
อืม
ก็ไม่ค่อยดีอ่ะอ่าแล้วก็มีเรื่องของตัวดอกเบี้ย
อืม
อ่าที่ไปซื้อโลตัสมาด้วยประมาณไตรมาสละประมาณ หนึ่งพัน ล้านยังเข้ามาอยู่นะครับอ่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือตัว
ครับ
เขาโอนในส่วนของตัวโลตัสเนี่ยไปให้กับทางแมคโครแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นไตรมาสสี่คิดว่าตัวดอกเบี้ยจ่ายของ ซี พี โอ ที่ไปจ่ายไอ้ตัวดิวซื้อโลตัสมาเนี่ยไม่น่ามีละ
ครับ
เพราะนั้น
อืม
จากเดิมที่ลบ หนึ่งพัน มันจะกลายเป็นไม่มีลบถูกไหมจากไอ้ตัวงบกำไร ก็คือจากเดิมมันต้องลบมันกลับไม่มีเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นสองเด้งคือไม่ลบแถมกำไรที่มันเคยมีกำไรมันก็จะขึ้นไปต่ออีก
ครับพี่
แล้วก็แล้วก็ในส่วนของตัวเปิดเมือง แล้วตอนนี้ก็ขยายไม่ใช่ขยายสิลดลดเวลาเคอร์ฟิวอ่านะครับก็
รถ เออเมื่อกี้เห็นอยู่นะ ว่ามีข่าว สบคอยู่นะ
ประเด็นที่สนใจน่าสนใจอย่างหนึ่งนะฮะก็คือในเรื่องของการตอนนี้เนี่ยรัฐบาลค่อนข้างสนับสนุนเรื่องของการท่องเที่ยวถูกไหมฮะ
ตี อืม ถูกครับเนี่ย
เพราะนั้นแน่นอนนะครับพอไปท่องเที่ยวเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเลยครับอันนี้แหละครับ
<laughs>
อันนี้แหละครับ
เออ อืมสะสมได้โอเคมีหลายประเด็น
สะสมแหละฮะ ไม่
มีหลายปัจจัยเลยนะ
ไม่ ไม่รู้เมื่อวานนี้ใครใครได้เห็นภาพที่บางแสนมั่งไม่รู้ผมเห็นแล้วโอ้โหแทบจะ
โอ้โหผมเห็นผมเห็นผมเห็น เห็นอยู่เฮ้ยนี่มันสภาวะสภาวะปกติใช่ป่ะเนี่ย
นี่ไม่
<laughs> โอ้เหมือนคนอั้นน่ะเหมือนคนอั้นน่ะ
โอ้โห แน่น โอ้ใช่ใช่มันจะอารมณ์ประมาณนั้นแหละแล้วแล้วคนขนาดนั้น บอยคิดว่าอะไรล่ะที่คนจะแวะไป ซื้อเยอะๆ
เซเว่น เซเว่น
เออมันไม่หนีหรอกมันไม่หนีหรอกนะจริงๆถ้าถ้าท่องเที่ยวเยอะๆนะก็ผมว่านี่แหละคงได้ไปเยอะนะครับเพราะนั้นแต่ต้องทนนิดนึงเพราะ
ครับ
คิว สาม ยังไม่ดีแค่นั้นเองนะ
ได้ครับพี่โอเค ครบถ้วนโอเคครับพี่วันนี้ขอบคุณพี่กัจจังมากนะครับ
ครับผมแล้วก็ท่านที่ลงไว้เนาะก็เดี๋ยวเราเจอกันวันอาทิตย์นะฮะก็อย่างที่บอกว่า
อืม วันอาทิตย์นี้
จัดเต็มแน่นอนนะเรื่องของตัวอย่างนะฮะคือทำกันบ้านมาดีมากๆต้องบอกแบบนี้นะฮะโอเค
<laughs> ได้ได้ครับพี่
โอเคแล้วเราเราเจอกันครับผม
ครับพี่ขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่กระจังด้วยนะครับอย่าลืมนะคะพี่ๆวันอาทิตย์นี้นะมาเจอกับพี่กระจังในคอร์สแกะรอยขาใหญ่ด้วย Volume Analysis สไตล์กระจังรุ่นที่แปดแล้วนะยังสมัครทันกันอยู่นะไม่อยากให้พลาดนะครับกับพี่กระจังในรอบนี้จัดหนักจัดเต็มเหมือนเคย เพิ่มเติมคือ ความรู้ที่เอามาอัปเดตเพิ่มขึ้นไปอีก